เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชี้แจงแนวทางการเปิดและปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ สวัสดีครับ จากการที่คณะรัฐมนตรีรับทราบการเปิดภาคเรียนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ เลื่อนจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปเป็น หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขออนุญาตนำเรียนนี้ครับว่า เนื่องจากสภาวะการของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นภาวะวิกฤตทั้งโลก ซึ่งประเทศไทยก็รับผลกระทบอย่างมากมาย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและสุขภาพของนักเรียน คุณครู และก็บุคลากรทางการศึกษาทุกคน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านณัฐพลทีพสุวรรณ ท่านมีความห่วงใยในเรื่องนี้ จึงได้หารือกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขสรุปร่วมกันว่าเราจะเลื่อนการเปิดภาคเรียนเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้นำเรื่องดังกล่าวเสนอครม.นะครับ หรือคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและรับฟังข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งครม.เองก็ให้ความเห็นชอบและก็รับทราบไปแล้วนะครับ จากวันอังคารที่ผ่านมา ในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องของสพฐ สพฐตระหนักดีว่าเรามีนักเรียนถึง เจ็ด ล้านคน มีคุณครู ห้าแสน กว่า มีโรงเรียน สามหมื่น โรงเรียน สิ่งที่เราต้องดำเนินการ จะต้องจัดระบบทั้งหมดให้ครอบคลุม การเลื่อนเปิดภาคเรียนนั้น หนึ่ง กรกฎาคม เรื่องที่หนึ่งก็คือช่วงเวลาระหว่างที่จะเปิดภาคเรียนเดิม จากพฤษภาคมไปถึง หนึ่ง กรกฎาคมนั้น ช่วงเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง เป็นหนึ่งเดือนครึ่งที่เราคงจะไม่ให้นักเรียนทุกคนอยู่โดยที่ไม่มีอะไรทำหรือว่างาน หรือมีกิจกรรมที่ทำ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ไว้ โดยประสานงานกับทางกสทช.ในเรื่องกำหนดช่องทีวี ประสานงานกับทางมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม ขอสื่อการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมมาช่วยในการที่ให้ผู้เรียนหรือนักเรียนนั้นได้มีการเรียนรู้ที่บ้าน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในช่วงของเวลานี้ทางสพฐเราเองก็คิดกิจกรรมนะครับ เพื่อให้คุณครูได้มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียน เปลี่ยนบ้าน ให้เป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่ให้เป็นครู ให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้กับพ่อแม่ ได้อยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครอง เรียนรู้เรื่องใหม่ๆอันนั้นสิ่งที่เราเตรียมการไว้ เรากลับมาที่ว่าพอหลังจากที่เราเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้ว ในปีการศึกษานี้จะต้องมีระยะเวลาหรือปฏิทินการเรียนอย่างไร เวลาที่เราหายไปหรือเลื่อนไปคือเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง จากวันที่สิบหก พฤษภาคม ความจริงปีนี้คือสิบแปดพฤษภาคม สิบหกพฤษภาคมนั้นเป็นวันเสาร์ สิบแปดพฤษภาคมไปถึงสามสิบมิถุนายน ระยะเวลารวมคือหนึ่ง เดือนครึ่ง สี่สิบห้าวัน เพราะฉะนั้นในการที่เราต้องเวลาชดเชยเพื่อให้การเรียนการสอนในปีการศึกษานี้ครบถ้วน ทำอย่างไร ก็มองว่าเวลาที่เราปิดภาคเรียน ในแต่ละ ภาคเรียนนั้น มีเวลา ชดเชยได้ ในภาคเรียนที่หนึ่งที่เราชดเชย ก็คือใช้เวลาปิดภาคเรียนของภาคเรียนที่หนึ่ง คือจากเดิมเราปิดวันที่ประมาณวันที่สิบห้าตุลาคม ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม นั่นเวลาครึ่งเดือนสิบห้าวัน ในปีการศึกษานี้เราจะไม่ปิด เราจะเรียนต่อจากหนึ่งกรกฎาคม เรียนไปถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนั่นเวลาสี่เดือนเท่ากับระยะเวลาของการแต่ละภาคเรียน ครบถ้วนในหนึ่งภาคเรียน จะเปิดภาคเรียนที่สองคือวันที่หนึ่งธันวาคม แล้วก็เรียนต่อไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเมษายน เวลาที่เกินจากเดิมของภาคเรียนที่สองคือ จบภาคเรียนที่สองคือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม เราเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือน เท่ากับว่าภาคเรียนที่หนึ่งนั้นได้มาครึ่งเดือนภาคเรียนที่สองได้อีกเดือนครึ่งเออเดือนหนึ่งรวมเป็นเดือนครึ่ง ชดเชยเวลาที่เราเลื่อนมาจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงหนึ่งกรกฎาคมได้นั่นคือสิ่งที่เราวางแผนไปทินการทำงาน เรื่องที่สอง สิ่งที่ต้องกำหนด ร่วมกันคือปฏิทินในการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ หรือข้อมูลที่เราต้องเสนอ นั่นก็คือวันเวลาที่เรากำหนดวัน ที่เป็นข้อมูลกลาง ข้อมูลสิบมิถุนายน ซึ่งเป็นข้อมูลใหญ่ในการจัดสรรงบประมาณ เป็นข้อมูลในการที่เราต้องมาบริหารจัดการกับองค์กรภายนอกหรือหน่วยงานของเราเอง เป็นฐานข้อมูลที่เราใช้ทุกปี เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย วิธีการเดิมๆหรือหลักการเดิมทำให้ข้อมูลนั้นไม่มีจุด กลาง สำหรับข้อมูลที่เราใช้ในการบริหารเดิม คือเดิมเราใช้วันที่สิบมิถุนายน ครั้งนี้เราจะปรับเลื่อนข้อมูลในภาคเรียนที่หนึ่งนั้นเป็นวันที่สิบสิงหาคม สำหรับข้อมูลที่สองที่เราใช้ข้อมูล วันที่สิบพฤศจิกายนนั้น เราขอเลื่อนไปเป็นวันที่สิบธันวาคม นั่นหมายความว่าเป็นวันเวลาที่ตรงกัน เสร็จแล้วข้อมูลที่สามสุดท้ายข้อมูลที่เราใช้ข้อมูลจบการศึกษานั้น ที่เราใช้ข้อมูลสามสิบเอ็ดมีนาคม ขอเปลี่ยนเป็นข้อมูลวันที่สามสิบเมษายนนั่นคือเลื่อนเวลาไปอันนี้ข้อมูลที่เราจะแจ้งเป็นประกาศให้ทราบต่อไป เรื่องที่สามที่เราจะต้องมาดำเนินการ ต่อเนื่องนะครับกับการดำเนินการที่ต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น การสอบโอเน็ต เช่นการที่เราต้องใช้ผลการสอบกับทาง มหาลัยนะครับหรือกระทรวงอุดม วิทยาศาสตร์นะครับนวัตกรรมและวิจัย เราจะทำหนังสือนะครับประสานงานไปแล้วก็แจ้งทราบว่าสพฐมีปฏิทินอย่างไรและรายงานท่านรัฐมนตรีเพื่อทราบนั่นคือสิ่งที่เราต้องมาดำเนินการ ส่วนเรื่องการเรียนการสอนนั้นเราจะเน้น นะครับให้คุณครูนะครับ สอนด้วยตัวเองเป็นหลักและใช้การเรียนการสอนออนไลน์เป็นตัวช่วยในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ส่วนกระบวนการเรียนการสอนนั้นเคยแจ้งไปแล้วครับขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของการเปิดภาคเรียนหรือเลื่อนเปิดภาคเรียนครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ